โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดแพ็คของ ลิเวอร์พูลนะครับผม เราก็จะมาเปิดกัน ตัวที่ผมอยากได้ก็คือ คนนี้เลยครับผม มา อยากได้แล้วก็ตัวนี้ จัดมา ลุย ไม่พูดพร่ำทำเพลง จัดไปเลย โอเคครับผม ขอดูหน่อย ดีกู โอเคครับ โอเค คนนี้เขาเก่งหรือเปล่านะ น่าจะเก่งอยู่นะ เหมือนเคยเห็นอยู่ คนนี้ มา ครั้งที่สอง จัดมาเลยครับผม มาด้วยเถิด มาให้พี่หน่อยนะ โอเคครับ ลุย มาหน่อยนะครับผม เทน ใครเอ่ย ใครวะ โชต้า โอเค โอ้ อยากได้เทนน่ะ มาครับ รอบสุดท้ายครับ เทนจงมา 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 โอเค รอบสุดท้าย โอ้โห ใครวะ ซาร่า เทนไม่มาครับ โอ้ จบแล้ว ไม่เป็นไร ก็ถือว่าคุ้มอยู่ แพ็คอื่นๆก็น่าสนใจดี เดี๋ยวค่อยมาเปิด ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ผมแค่มาเปิดแพ็คเฉยๆ โอเคครับ ก็จบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม